อยู่ตัวที่เรานเนาะนั่งอยู่สองหลบตั้งคนบ้านคนจะเลยเมาลูกบ้านเด็ต่อเนาะนี่สองหลบนี่แหละเพื่อจะตีจบในกิจกรรมวันนี้เนาะเรื่องด้วยสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ้านเท่ากับเด็ดซำสถานการณ์นีู่่นะ บ่าได้ปาได้พ่นกระพืิบเนาะเรื่องการสุ่มซุ่มแซวก็ได้เหตุาในบ้านของพวกเขานะเดินไปเรื่อยขันป้าไหวพ่อใบ้านคนวายาปูนมันแข็งตั้งปูนมาหลายเลยเห็ุไดรสนะกแมันข่มเพลินได้ต่วงนี้ก็ช่วงคนโอ้ะคนตตลินแล้วรถปูนแข็งกินซื่อได้ จะกลามดูทวดิเนากรไดเสียอิ่มเด้อมงเลืงเะโอยบรยังในม่คือยังแน่นอยู่เนาะเห็ดยังอยู่บรันะเออบริเวณยังกับบเเ่นะ้อนี่มืยวัแสดงในหมคือมีแนวเห็ดนีบอกเห็ดบ่

mấy anh em có tham không hết nhắn nhu nhắn phần mắt xung quanh, xung quanh nhé xin tiền bên này thiêng. มีหัดมกจไปมหนาเท้นี่เได้ยาเที่ยงเลวเที่ยงแล้วบ่ไปชิเบมงเลดี๋ยวนี้นะะย่เที่ยงเบ็โมงเลยครับเบ็โมงเจ้คู่กเที่ยงเลยบบ่เจ้าน่นี่แม่เที่ยงแลวอ่ะทางขเห็นใช่ไหมมันวนเวลาเที่ยงเฮ้ย เลีนมุกเล่นมิกกับเร่นน้ำกันทีกแน่ใจเเียเทียงเทียงเทเออโอเคกะตามไปหน่ีโต๊ะเโต๊ลงแล้วโอเคนะปูแล้วเนาะเออปูกระูััน cứ hô nó, chín à. nè, xén lép xén dài, vang thái, bên cắt, oi, nén แสดงวาเท่าแห้งเนาะบ่เท่ายังแห้งดิถ้าเท่าบ่วแห้งแสดงว่าคนแบบเห็นยังบ่ได้ได้อันนี้เท่าแห้งเนาะเท่าแห้งเท่าแห้งเท่ายังแห้งบดย่อคนบดขี่บดต้นือบ่เห็นหนักเอ้ยย่อเล่นกันได้นี่หมั่งไม้นะมันนี้หมื่อวานนี่วันพ่อเท่ายังกระลุงเมื่อวานนี่นะพ่อข่าวบรดทบินเนาะเออพ่อข่าวบรดทบินก็นีหมั่งไม้กินได้มันนี้ ผลไม้ก็บ่ม,มีแต่มักมีพอมกมีย่านมันติดมื่นลี้มีออกระซุ่มลูงซุ่มไม,ม้เพิ่นสองหมื่อยเนาะเปลี่ยนกับเขาซสองเงยก็ได้ข้าพเจ้าก็ออกมาซสอมเมื่อยขึ้นกันเท่าแล้วก็เปลี่ยนเงาเขาไปเลยไปเลยมานีนะโอไปเลยมันขามคลองเขา หมดโควิดไฟก็ได้ได้พอแจกพี่น้องนี่ก็ได้ก็ล่างสางขึ้นกันอนั่นนั่งทำอุปกรณ์มาแน่นอนเลยครับจ้า หนึ่งสองสามเฮ็ดแข่งมือแข่งตีนแข่งมืขอขวานวอันนั่นก็ให้แข่งเด้อแข่งฮอนนักบ่หอนะอ <S <S นี่ทระเพื่นยิงก็น้องโสมก็น้องเราส่งเข่าประกวดกยิงน,น้องโสมก็น้องเราเนาะ ต่องเรียกของเขาสิต้องการกำลังกายเพียงใดสมกับเราก็หายได้หายได้คือกำลังใจได้เออกำลังใจกำลังกายเคนหายหมดได้เคนเรามันนักแห้งยิ่งเห็นได้แล,แล้วเนาะบืน <laughs> ซูดตออีกเนาะวันนี้แล้วแล้วแด้ไปสามแหลก ยังกองนี่มืออื่นสืบต่อฮะ